รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
มาเข้ามา คนที่เข้าใจ ห่วงใยดูแลสุขภาพกาย ด้วยหัวใจ ด้วยแนวคิดใหม่ แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
เฟอร์เมนเต้คอมบูชาน้ำชารสน้ำผึ้ง vinegar สูตรดั้งเดิมและสูตร light ชาขาวผสมสมุนไพรเฟอร์เมนเต้ทีรีไวฟ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการชีวิตชีวา พบกันวันอาทิตย์เช้าๆแบบนี้นะคะ ทางช่อง 33 แห่งนี้กับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์วันนี้ยังติดตามบรรยากาศควันหลงจากงานกิจกรรมสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ 22 ที่เราจัดทัวร์ไป 3 จังหวัดด้วยกันก็คือบึงกาฬหนองคายแล้วก็นครพนมนะคะเมื่อวันที่ 17 ถึง 19 ตุลาคมที่ผ่านมานั่นเองก็คือไปร่วมงานเทศกาลออกพรรษา แล้วก็ไปทอดกฐินกันที่วัดถ้ำสีชมพูนะคะ กิจกรรมสนุกสนานได้บุญกันไปทั่วหน้า ซึ่งก็มีบรรยากาศมาให้ติดตามชมกันนะคะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ CP RAM ที่สนับสนุนขนมปังอร่อยๆนะคะ เป็นขนมปังเลอแปงมาให้กับแฟนๆรายการได้รับประทานกัน ซึ่งเป็นขนมปังที่นุ่มอร่อยได้ประโยชน์ เราไปทานกับเครื่องเคียงที่เรียกว่าเป็นสินค้าพื้นเมืองอร่อยๆอยู่ที่นี่เดี๋ยวต้องไปติดตามชมบรรยากาศกันนะคะ
เลอแปงนะครับ เราจะทำเป็นอาหารว่างเป็นเรียกว่า fusion food นะครับ ถ้ามาอีสานนะครับก็ต้องนึกถึงนี่นะครับไส้กรอกอีสาน แล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับก็คืออยากนำเสนอก็คือแจ่วปลาแดกหรือแจ่วบองนะครับ วิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ก็เนี่ยครับก็เหมือนทา spread แยมนะฮะ พอทาเสร็จนะครับ ก็เอาผักนะครับ ใส่ลงไปมากน้อย ใส่ไส้กรอกเลย อยากใส่เท่าไหร่ก็ เต็มที่เลยครับนี่นะครับแล้วก็ประกบก็สามารถทำเป็นดัดแปลงได้นะครับอันนี้เป็นอะไรที่ง่าย ๆนะครับ
วันก่อนได้ชิมแล้ววันก่อนก็เป็นขนมปังที่มีทั้งไส้กรอกแล้วก็
เพื่อสุขภาพ
เป็นขนมปังสุขภาพแจ่วด้วยแล้วก็กุนเชียงอะไรต่างๆที่เป็นสินค้านะชุมชน
แจ่ว
นอกจากนี้แล้วนะคะข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ จะมาแนะนำเรื่องของการรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ วันนี้จะมาแนะนำว่ามีอาหารอะไรที่สามารถป้องกันมะเร็งและอัลไซเมอร์ได้ต้องมาติดตามรายละเอียดกัน นอกจากนี้แล้วค่ะ การทานอาหารเขาบอกว่าสมัยนี้เขาบอกว่าทานอาหารอย่าต้องอิ่มอย่าอิ่มมาก แล้วก็ต้องกินให้อิ่มพอดี เพราะว่าการทานอาหารที่อิ่มพอดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพ แต่ว่าจะเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพในด้านไหนเดี๋ยวต้องมาติดตามกัน แล้วก็ปิดท้ายกันค่ะ ตื่นเช้านาแปรงฟันแล้วหรือยัง เช้าเช้าแปรงฟันแล้วกลางคืนต้องแปรงฟันด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่าการแปรงสีฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้ง เป็นประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลย จะเป็นประโยชน์ด้านไหนอย่างไรติดตามทั้งหมดได้ในข่าวสารสุขภาพประจำสัปดาห์นี้ค่ะ
เว็บไซต์ Harvard Health Publishing โดยดร.แฟรงค์ ฮูจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดให้ข้อมูลว่าอาการอักเสบที่เกิดขึ้นในร่างกายเป็นจุดเริ่มต้นของโรคมะเร็ง หัวใจ เบาหวาน และอัลไซเมอร์ อาหารที่ช่วยลดการอักเสบได้แก่ มะเขือเทศ น้ำมันมะกอก ผักสีเขียวเข้ม ถั่วต่างๆ สำหรับผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระ เช่น บลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ นอกจากนี้ควรเลี่ยงอาหารที่ทำให้เสี่ยงต่อการอักเสบ เช่น อาหารทอด ไขมันสูง น้ำอัดลม เนื้อแดง เนยเทียม รวมทั้งควรดื่มน้ำให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และนอนหลับอย่างมีคุณภาพ ปัญหาของคนที่กำลังลดน้ำหนักคือกินน้อยแล้วหิว มีอะไรที่กินแล้วอิ่มแต่ไม่ทำให้อ้วน แพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล โรงพยาบาลสมิติเวชให้ข้อมูลว่า อาหารที่ทำให้รู้สึกอิ่มได้นาน เหมาะสำหรับคนที่ลดน้ำหนักได้แก่ 1. ถั่วต่างๆ 2. ไข่ แต่ควรเลี่ยงการนำมาทอด หรือเจียวด้วยน้ำมันมากๆ 3. ปลา 4. ข้าวโอ๊ต ควรกินเป็นอาหารเช้าร่วมกับนมและถั่วต่างๆ 5. กินผักสลัดก่อน อาหารจานหลักจะช่วยเพิ่มความอิ่ม นอกจากนี้ควรเคี้ยวช้าๆ และออกกำลังกายเป็นประจำผลการวิจัยตีพิมพ์ใน JAMA Oncology ได้วิเคราะห์ข้อมูลชาวอเมริกัน 159,840 คน เป็นเวลาไม่น้อยกว่า 15 ปี พบว่าแบคทีเรียมากกว่า 12 สายพันธุ์ที่พบในช่องปาก มีความเชื่อมโยงกับความเสี่ยงเกิดโรคมะเร็งในลำคอ เพิ่มขึ้น50%ดังนั้นควรทำความสะอาดฟันให้ครบทุกซี่ ทั้งด้านใน ด้านนอก และด้านบดเคี้ยว ไม่บ้วนปากทันทีหลังแปรงฟัน เนื่องจากจะชะล้างฟลูออไรด์ออกไป และใช้ไหมขัดฟันเป็นประจำ จะช่วยป้องกันโรคเหงือกอักเสบ และลดเสี่ยงมะเร็งลำคอได้
แบ่งปันให้คนทุกคน โปรดใส่ใจสักนิด ชีวิตนั้นมีความหมาย โปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา